วิเคราะห์บอลวันนี้ทีเด็ดบอลสเต็ปบอลสเต็ปสี่พบกับผมนายเสือไซโค้งนะครับประจำวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ และขอแสดงความยินดีสำหรับสมาชิกที่ทายกิจกรรมถูกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่ทายกิจกรรมถูกนะครับสามารถทักบ้านเขียวนะครับแจ้งรับของรางวัลกันได้เลยนะครับและสำหรับใครที่รับชมคลิปนี้นะครับอยากร่วมกิจกรรมนะครับสามารถทักบ้านเขียวนะครับเพียงแอดไลน์ แอท เอ ที หนึ่งหนึ่ง เท่านั้นนะครับรายละเอียดตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับ โอเคครับวันนี้หยิบยกคู่ที่น่าสนใจมาฝากกันห้าคู่เหมือนเดิมนะครับและจะเป็นคู่ไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันได้เลยนะครับก่อนจะไปรับชมการวิเคราะห์นะครับขอคนละหนึ่งไลค์นะครับและอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้กับช่องเราด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ ที หนึ่งหนึ่ง นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นๆที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับ โอเคครับมาดูคู่แรกนะครับในศึกฟุตบอล เอมิเรตส์คัพนะครับอย่างคู่อาร์เซนอลนะครับพบกับแอตเลติกบิลเบานะครับ คู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลาห้าทุ่มนะครับ ต่อไปคู่ที่สองนะครับในศึกฟุตบอลสวีเดนออสเวนคานะครับอย่างคู่มัตโมนะครับพบกับ มอนบี้นะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลาสองทุ่มนะครับต่อไปคู่ที่สามนะครับในศึกฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรนะครับอย่างคู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพบกับฟิออเรนติน่านะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา หกโมงสี่สิบห้านะครับ คู่นี้จะเป็นคู่ วี ไอ พี นะครับสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมหรือทัศนะได้ที่บ้านเขียวนะครับและจะเป็นคู่ที่ให้ทายกิจกรรมนะครับใครที่สนใจอยากร่วมกิจกรรมนะครับสามารถทักบ้านเขียวนะครับเพียงแอดไลน์ แอท เอ ที หนึ่งหนึ่ง เท่านั้นนะครับ ต่อไปคู่ที่สี่นะครับในศึกฟุตบอลฟินแลนด์พรีเมียร์นะครับอย่างคู่คอตก้านะครับพบกับคูพีเอสนะครับคู่นี้จะแข่งขันกันในเวลาสองทุ่มนะครับ ต่อไปคู่ที่ห้านะครับในศึกฟุตบอลนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับอย่างคู่โบโดกิมนะครับพบกับทอมโซนะครับคู่นี้จะแข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนสิบห้านะครับตามเวลาของประเทศไทยนะครับ โอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราไปลุยคู่แรกกันเลยดีกว่านะครับมาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของอาร์เซนอลนะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดสามนัดแพ้สองนัดนะครับ และนัดล่าสุดนะครับอาร์เซนอลนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของบี บีอาร์เรอันนะครับได้พ่ายแพ้ไปด้วยสกอร์สามประตูต่อสองนะครับต่อไปมาดูอัตราการทำเงินของอาร์เซนอลนะครับที่เล่นในบ้านนะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับจากหนึ่งในห้าเกมนี้นะครับและสูงต่ำช่วงครึ่งเวลานะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ราคาสูงนะครับจากสี่ในห้าเกมนี้นะครับ ต่อไปมาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของแอตเลติกบิลเบานะครับยังไม่เคยชนะเลยนะครับแพ้ห้านัดรวดนะครับ และทีมที่ไปเยือนของแอตเลติกบิลเบานะครับได้บุกไปพ่ายแพ้ลิเวอร์พูลนะครับด้วยสกอร์สามประตูต่อสองนะครับ ต่อไปมาดูอัตราการทำเงินของแอตเลติกบิลเบานะครับที่บุกไปเยือนนะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากสองในห้าเกมนี้นะครับ และสูงต่ำช่วงครึ่งเวลานะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ราคาสูงนะครับ จากสามในห้าเกมนี้นะครับ ต่อไปเรามาดูราคาเปิดนะครับแฮนดิแคปนะครับราคาต่อนะครับอาร์เซนอลนะครับต่อหนึ่งลูกนะครับส่วนเรทราคาของฝั่งทีมเยือนนะครับจะเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมา ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคาจะเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะครับตอนนี้ปรับลงมานะครับ ศูนย์จุดแปดเจ็ด นะครับ ส่วนอัตราหนึ่งคูณสองนะครับราคาผู้เสมอนะครับเรทราคาจะเปิดมาอยู่ที่ สามจุดเก้าห้า นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมา สามจุดเก้าเก้า นะครับและฝั่งของทีมเยือนนะครับเรทราคาเปิดมาอยู่ที่ สี่จุดเก้าเจ็ด นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับ ห้าจุดหนึ่งศูนย์ นะครับส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคาจะเปิดมาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับตอนนี้ปรับลงมานะครับ หนึ่งจุดสี่แปด นะครับ ส่วนราคาสูงต่ำนะครับจะเปิดมาอยู่ที่สามลูกนะครับส่วนเรทราคาต่ำนะครับเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะครับและเรทราคาสูงนะครับจะเปิดมาอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับตอนนี้ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับโอเคครับต่อไปเรามาดูราคาหน้างานนะครับอาร์เซนอลนะครับราคาต่อนะครับต่ออยู่ที่หนึ่งลูกนะครับส่วนเรทราคาจะเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด นะครับฝั่งของแอตเลติกบิลเบานะครับราคาเรทจะเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด นะครับส่วนอัตราหนึ่งคูณสองนะครับราคาพูเสมอนะครับเรทราคาจากตอนแรกนะครับขยับมา สามจุดเก้าเก้า นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมา สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะครับและฝั่งของทีมเยือนนะครับเรทราคาจากตอนแรกนะครับขยับมา ห้าจุดหนึ่งศูนย์ นะครับตอนนี้ปรับลงมา สี่จุดหกศูนย์ นะครับส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคาจากตอนแรกนะครับขยับมา หนึ่งจุดสี่แปด นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับ หนึ่งจุดห้าสี่ นะครับ โดยสูตรและเทคนิคของผมแล้วนะครับที่ดูจากเรทราคาโดยรวมนะครับของแฮนดิแคปและอัตราหนึ่งคูณสองนะครับผลจะออกไปทางฝั่งของอาร์เซนอลนะครับที่ราคาเรทจะดูแข็งตึงกว่านะครับโดยส่วนตัวแล้วนะครับที่ดูจากเรทราคาของฝั่งทีมเหย้านะครับขยับมา ศูนย์จุดแปดเจ็ด นะครับเปรียบเทียบกับราคาหน้างานนะครับตอนนี้ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับ ส่วนเรทราคาของฝั่งทีมเยือนนะครับขยับมา ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับเปรียบเทียบกับราคาหน้างานนะครับตอนนี้ปรับมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดเก้าเจ็ด นะครับถ้าเรทราคาปรับมาในลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งจะเป็นฝั่งของทีมเหย้านะครับที่ราคาเรทจะดูแข็งตึงกว่านะครับและจะมีโอกาสที่จะทำประตูได้มากกว่านะครับแต่จากที่ดูอัตราหนึ่งคูณสองแล้วนะครับจะออกไปทางฝั่งของทีมรองนะครับที่มีโอกาสจะชนะในเกมนี้นะครับ ส่วนราคาต่อนะครับเปิดมาอาร์เซนอลนะครับต่อหนึ่งลูกนะครับผมมองว่าคู่นี้นะครับแอตเลติกบิลเบานะครับอาจจะทำประตูได้หนึ่งลูกนะครับหรืออาจจะไม่ยิงเลยก็ได้นะครับ และอาร์เซนอลนะครับอาจจะทำประตูได้ไม่ผ่านราคานะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับเปิดมาสองลูกครึ่งควบสามแบบนี้นะครับผมคาดว่าจะจบสกอร์ด้วยสองประตูต่อหนึ่งนะครับและสนามนี้นะครับผมขอเลือกไปทางฝั่งแอตเลติกบิลเบานะครับ ส่วนใครที่อยากได้ที่เด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอส ที หนึ่งหนึ่ง นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นๆที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับ โอเคครับต่อไปเรามาดูคู่ที่สองนะครับมัดโมนะครับพบกับมอนบี้นะครับ คู่นี้จะแข่งขันกันในเวลาสองทุ่มนะครับในศึกฟุตบอล สวีเดนออสเวนคานะครับ โอเคครับมาดูนัดล่าสุดที่พบกันนะครับมอนบี้นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของมัดโมนะครับจบเกมด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ต่อไปมาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของมัดโมนะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดสี่นัดนะครับเสมอหนึ่งนะครับยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับ และนัดล่าสุดนะครับมัดโมนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของโคเปนเฮเกนนะครับจบเกมด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ต่อไปมาดูอัตราการทำเงินของมัดโมนะครับที่บุกไปที่เล่นในบ้านนะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับจากสี่ในห้าเกมนี้นะครับและสูงต่ำช่วงครึ่งเวลานะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ราคาสูงนะครับจากสามในห้าเกมนี้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดของมอนบี้นะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดสี่นัดเสมอหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับ และทริปที่ไปเยือนของมอนบี้นะครับได้บุกไปชนะซิริอูสนะครับด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับ ต่อไปมาดูอัตราการทำเงินของมอนบี้นะครับที่บุกไปเยือนนะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับจากสี่ในห้าเกมนี้นะครับและสูงต่ำช่วงครึ่งเวลานะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ราคาสูงนะครับจากสี่ในห้าเกมนี้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปเรามาดูราคาเปิดนะครับแฮนดิแคปนะครับราคาต่อนะครับมัดโมนะครับต่อครึ่งลูกนะครับส่วนเรทราคาของฝั่งทีมเยือนนะครับจะเปิดมาอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับตอนนี้ปรับลงมา ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะครับ ส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคาเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับตอนนี้ปรับลงตอนนี้ปรับขึ้นมา ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับส่วนอัตราหนึ่งคูณสองนะครับราคาพูเสมอนะครับเรทราคาจะเปิดมาอยู่ที่ สามจุดสามหนึ่ง นะครับตอนนี้ปรับลงมา สามจุดสองสาม นะครับ และฝั่งของทีมเยือนนะครับเรทราคาเปิดมาอยู่ที่ สามจุดหกเจ็ด นะครับตอนนี้ปรับลงมา สามจุดสี่หก นะครับส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคาเปิดมาอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับ หนึ่งจุดเก้าเก้า นะครับ ส่วนราคาสูงต่ำนะครับจะเปิดมาอยู่ที่ สองลูกครึ่งนะครับส่วนเรทราคาต่ำนะครับจะเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด นะครับตอนนี้ปรับลงมา ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับส่วนเรทราคาสูงนะครับเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมา หนึ่งจุดหนึ่งสี่ นะครับ มาดูราคาหน้างานกันต่อนะครับมัดโม่นะครับราคาต่อนะครับต่ออยู่ที่ต่อครึ่งลูกนะครับส่วนเรทราคาจะเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับฝั่งของมัดโม่ ฝั่งของมอนบี้นะครับเรทราคานะครับจะเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดแปดเก้า นะครับ ส่วนอัตราหนึ่งคูณสองนะครับราคาพูเสมอนะครับจากตอนแรกนะครับขยับมา สามจุดสองสาม นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับ สามจุดห้าศูนย์ นะครับ และฝั่งของทีมเยือนนะครับเรทราคาจากตอนแรกนะครับขยับมา สามจุดสี่หก นะครับตอนนี้ปรับลงมา สามจุดสี่ห้า นะครับส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคาจากตอนแรกนะครับขยับมา หนึ่งจุดเก้าเก้า นะครับตอนนี้ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับ โดยสูตรและเทคนิคของผมแล้วนะครับที่ดูจากเรทราคาโดยรวมนะครับของแฮนดิแคปและอัตราหนึ่งคูณสองนะครับผลจะออกไปทางฝั่งของมอนบี้นะครับที่ราคาเรทจะดูแข็งตึงกว่านะครับ โดยส่วนตัวแล้วนะครับที่ดูจากเรทราคาของฝั่งทีมเหย้านะครับจากตอนแรกขยับมา ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับเปรียบเทียบกับราคาหน้างานนะครับตอนนี้ขยับตอนนี้ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับส่วนเรทราคาของฝั่งทีมเยือนนะครับขยับมา ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะครับเปรียบเทียบกับราคาหน้างานแล้วนะครับตอนนี้ขยับมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดแปดเก้า นะครับเห็นได้ว่าเรทราคาของฝั่งทีมเยือนนะครับจะปรับลงมาอย่างเห็นได้ชัดนะครับถ้าเรทราคาปรับมาในลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งจะเป็นฝั่งของทีมเยือนนะครับที่ราคาเรทจะดูแข็งตึงกว่านะครับและจะมีโอกาสที่จะทำประตูได้มากกว่านะครับแต่จากที่ดูอัตราหนึ่งคูณสองแล้วนะครับจะออกไปทางฝั่งของทีมต่อนะครับที่มีโอกาสจะชนะในเกมนี้นะครับส่วนราคาต่อนะครับเปิดมา มันโม่นะครับต่อครึ่งลูกนะครับผมมองว่าคู่นี้นะครับมันโม่นะครับอาจจะทำประตูผ่านราคาได้อย่างแน่นอนนะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับเปิดมา สองลูกครึ่งแบบนี้นะครับผมคาดว่าจะจบสกอร์ด้วยหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับและสนามนี้นะครับผมขอเลือกไปทางฝั่งมัดโม่นะครับ ส่วนใครที่อยากได้ที่เด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอส ที หนึ่งหนึ่ง นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นๆที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับ โอเคครับต่อไปเรามาดูคู่ที่สามนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพบกับฟิออเรนติน่านะครับ คู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา หกโมงสี่สิบห้า นะครับในศึกฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรนะครับและจะเป็นคู่ วี ไอ พี นะครับสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมหรือทัศนะได้ที่บ้านเขียวนะครับและจะเป็นคู่ที่ให้ทายกิจกรรมนะครับใครที่สนใจอยากร่วมกิจกรรมนะครับสามารถทักบ้านเขียวนะครับเพียงแอดไลน์ แอท เอส ที หนึ่งหนึ่ง เท่านั้นนะครับ โอเคครับต่อไปเราข้ามมาดูคู่ที่สี่นะครับ อย่างคู่คอตก้านะครับพบกับ คู พี เอส นะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา สองทุ่มนะครับในศึกฟุตบอลฟินแลนด์พรีเมียร์นะครับ โอเคครับเรามาดูนัดล่าสุดที่พบกันนะครับ คู พี เอส เปิดบ้านรับการมาเยือนของคอตก้านะครับได้ถล่มไปด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์นะครับ ต่อไปมาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของคอตก้านะครับเก็บชัยชนะไปได้เพียงหนึ่งนัดเสมอสองแพ้สองนัดนะครับ และนัดล่าสุดนะครับคอตก้าเปิดบ้านรับการมาเยือนของอินเตอร์ตูคูนะครับจบเกมไปด้วยสกอร์สองประตูต่อสองนะครับต่อไปมาดูอัตราการทำเงินของคอตการที่เล่นในบ้านนะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากสี่ในห้าเกมนี้นะครับและสูงต่ำช่วงครึ่งเวลานะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ราคาสูงนะครับจากสามในห้าเกมนี้นะครับ ส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดของ คู พี เอส นะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดสามนัดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนัดนะครับ และทริปที่ไปเยือนของ คู พี เอส นะครับได้บุกไปชนะลิการ์ดนะครับด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับ ต่อไปมาดูอัตราการทำเงินของ คู พี เอส นะครับที่บุกไปเยือนนะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับจากหนึ่งในห้าเกมนี้นะครับและสูงต่ำช่วงครึ่งเวลานะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ราคาสูงนะครับจากสามในห้าเกมนี้นะครับ โอเคครับ ต่อไปเรามาดูราคาเปิดนะครับแฮนดิแคปนะครับราคาต่อนะครับ คู พี เอส ต่อปปนะครับส่วนเรทราคาของฝั่งทีมเยือนนะครับจะเปิดมาอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับตอนนี้ปรับลงมา ศูนย์จุดเก้าสอง นะครับส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคาเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมา ศูนย์จุดเก้าแปด นะครับส่วนอัตราหนึ่งคูณสองนะครับราคาพูเสมอนะครับราคาเรทเปิดมาอยู่ที่ สามจุดเจ็ดหนึ่ง นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมา สามจุดแปดศูนย์ นะครับ และฝั่งของทีมเยือนนะครับราคาเรทเปิดมาอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง นะครับตอนนี้ปรับลงมา หนึ่งจุดหกเก้า นะครับส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคาเปิดมาอยู่ที่ สี่จุดศูนย์สี่ นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมา สี่จุดศูนย์เจ็ด นะครับ ส่วนราคาสูงต่ำนะครับเปิดมาอยู่ที่ สาม ลูกนะครับเรทราคาต่ำเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมา ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะครับส่วนเรทราคาสูงนะครับเปิดมาอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์แปด นะครับตอนนี้ปรับลงมานะครับ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด นะครับ ต่อไปเรามาดูราคาหน้างานนะครับ คู พี เอส นะครับราคาต่อนะครับต่ออยู่ที่ต่อปปนะครับส่วนเรทราคาจะเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด นะครับ ฝั่งของ คอร์ดเก้านะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะครับส่วนอัตราหนึ่งคูณสองนะครับราคาพูเสมอนะครับเรทราคาจากตอนแรกนะครับขยับมา สามจุดแปดศูนย์ นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมา สามจุดแปดห้า นะครับ และฝั่งของทีมเยือนนะครับจากตอนแรกนะครับเรทราคาขยับมาอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเก้า นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมา หนึ่งจุดเจ็ดหก นะครับ ส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคาจากตอนแรกนะครับขยับมา สี่จุดศูนย์เจ็ด นะครับตอนนี้ปรับลงมา สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ โดยสูตรและเทคนิคของผมแล้วนะครับที่ดูจากเรทราคาโดยรวมนะครับของแฮนดิแคปและอัตราหนึ่งคูณสองนะครับผลจะออกไปทางฝั่งของคอร์ดก้านะครับที่ราคาเรทจะดูแข็งตึงกว่านะครับโดยส่วนตัวแล้วนะครับที่ดูจากเรทราคาของฝั่งทีมเหย้านะครับจากตอนแรกนะครับขยับมา ศูนย์จุดเก้าแปด นะครับเปรียบเทียบกับราคาหน้างานนะครับตอนนี้ขยับมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะครับส่วนเรทราคาของฝั่งทีมเยือนนะครับขยับมา ศูนย์จุดเก้าสอง นะครับเปรียบเทียบกับราคาหน้างานนะครับตอนนี้ปรับมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด นะครับเห็นได้ว่าเรทราคาของฝั่งทีมเหย้านะครับจะปรับลงมาอย่างเห็นได้ชัดนะครับถ้าเรทปรับมาใน ถ้าเรทปรับมาในลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งจะเป็นฝั่งของทีมเหย้านะครับที่ราคาเรทจะดูแข็งตึงกว่านะครับและจะมีโอกาสที่จะทำประตูได้มากกว่านะครับแต่จากที่ดูอัตราหนึ่งคูณสองแล้วนะครับจะออกไปทางฝั่งของทีมรองนะครับที่มีโอกาสจะชนะในเกมนี้นะครับส่วนราคาต่อนะครับเปิดมาคู พี เอส นะครับต่อปปนะครับผมมองว่าคู่นี้นะครับคอดก้านะครับอาจจะทำประตูได้หนึ่งลูกนะครับหรืออาจจะไม่ยิงเลยก็ได้นะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับเปิดมาสามลูกแบบนี้นะครับผมคาดว่าจะจบสกอร์ด้วยสามประตูต่อสองนะครับและสนามนี้นะครับผมขอเลือก ไปทางฝั่งของคอดก้านะครับ ส่วนใครที่อยากได้ที่เด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอส ที หนึ่งหนึ่ง นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นๆที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับ โอเคครับต่อไปคู่ที่ห้านะครับ โบโดกิมนะครับพบกับทอมโซนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนสิบห้านะครับ ในศึกฟุตบอลนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับ โอเคครับเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับเราไปลุยคู่ที่ห้ากันต่อเลยนะครับมาดูนัดล่าสุดที่พบกันนะครับทอมโซนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของโบโดกิมนะครับได้เฉือนชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับ ต่อไปมาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของโบโดกิมนะครับเก็บชัยชนะไปได้ห้านัดรวดนะครับยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับ และนัดล่าสุดนะครับโบโดกิมนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของสตอมกอสเซตนะครับได้เฉือนชนะไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับต่อไปมาดูอัตราการทำเงินของโบโดกิมนะครับที่เล่นในบ้านนะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากสามในห้าเกมนี้นะครับและสูงต่ำช่วงครึ่งเวลานะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ราคาสูงนะครับจากสี่ในห้าเกมนี้นะครับ ส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดของทอมโซ่นะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดสามนัดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนัดนะครับ และทีมที่เยือนของทอมโซ่นะครับได้บุกไปพ่ายแพ้โรเซนบอร์กนะครับด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับต่อไปมาดูอัตราการทำเงินของทอมโซ่นะครับที่บุกไปเยือนนะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับจากสามในห้าเกมนี้นะครับและสูงต่ำช่วงครึ่งเวลานะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ราคาสูงทั้งหมดนะครับจากห้าเกมนี้นะครับ โอเคครับต่อไปเรามาดูราคาเปิดนะครับแฮนดิแคปนะครับราคาต่อนะครับโบโดกิมต่อหนึ่งลูกครึ่งนะครับส่วนเรทราคาของฝั่งทีมเยือนนะครับจะเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสาม นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมา ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคาเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด นะครับตอนนี้ปรับลงมานะครับ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับส่วนอัตราหนึ่งคูณสองนะครับราคาพูเสมอนะครับเรทราคานะครับจะเปิดมาอยู่ที่ สี่จุดเก้าสี่ นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมา ห้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับและฝั่งของทีมเยือนนะครับเรทราคาจะเปิดมาอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ นะครับตอนนี้ปรับลงมา หกจุดแปดศูนย์ นะครับส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคาเปิดมาอยู่ที่ หนึ่งจุดสามหนึ่ง นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมา หนึ่งจุดสามสอง นะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับจะเปิดมาอยู่ที่ สองลูกครึ่งควบสามนะครับ สามลูกควบสามลูกครึ่งนะครับ ส่วนราคาสูงต่ำนะครับจะเปิดมาอยู่ที่สามลูกครึ่ง สามลูกควบสามลูกครึ่งนะครับส่วนเรทราคาต่ำนะครับจะเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับตอนนี้ปรับลงมา ศูนย์จุดแปดห้า นะครับส่วนเรทราคาสูงนะครับเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปด นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมา หนึ่งจุดศูนย์สาม นะครับ เรามาดูราคาหน้างานกันต่อเลยนะครับโบโดกิมนะครับราคาต่อนะครับตอนนี้ต่ออยู่ที่หนึ่งลูกครึ่งนะครับส่วนเรทราคานะครับจะเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสาม นะครับฝั่งของทอมโซ่นะครับเรทราคานะครับจะเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับส่วนอัตราหนึ่งคูณสองนะครับราคาพูเสมอนะครับเรทราคาจากตอนแรกนะครับขยับมา ห้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมา ห้าจุดสองศูนย์ นะครับและฝั่งของทีมเยือนนะครับเรทราคาจากตอนแรกนะครับขยับมา หกจุดแปดศูนย์ นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมา แปดจุดห้าศูนย์ นะครับส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคานะครับจะเปิดมาอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสอง นะครับตอนนี้ปรับลงมา หนึ่งจุดสามศูนย์ นะครับ โดยสูตรและเทคนิคของผมแล้วนะครับที่ดูจากเรทราคาโดยรวมนะครับของแฮนดิแคปและอัตราหนึ่งคูณสองนะครับผลจะออกไปทางฝั่งของโบโดกิมนะครับที่ราคาเรทจะดูแข็งตึงกว่านะครับโดยส่วนตัวแล้วนะครับที่ดูจากเรทราคาของฝั่งทีมเหย้านะครับจากตอนแรกนะครับขยับมา ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับเปรียบเทียบกับราคาหน้างานแล้วนะครับตอนนี้ขยับมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสาม นะครับส่วนเรทราคาของฝั่งทีมเยือนนะครับขยับมา ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับเปรียบเทียบกับราคาหน้างานนะครับตอนนี้ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับถ้าเรทราคาปรับมาในลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งจะเป็นฝั่งของทีมเหย้านะครับที่ราคาเรทจะดูแข็งตึงกว่านะครับและจะมีโอกาสที่จะทำประตูได้มากกว่านะครับแต่จากที่ดูอัตราหนึ่งคูณสองแล้วนะครับจะออกไปทางฝั่งของ ทีมต่อนะครับที่มีโอกาสจะชนะในเกมนี้นะครับส่วนราคาต่อนะครับเปิดมาโบโดกิมนะครับต่อหนึ่งลูกครึ่งนะครับผมมองว่าโบโดกิมนะครับอาจจะทำประตูผ่านราคาได้อย่างแน่นอนนะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับเปิดมาสามลูกควบสามลูกครึ่งแบบนี้นะครับผมคาดว่าจะจบสกอร์ด้วยสามประตูต่อหนึ่งนะครับและสนามนี้นะครับผมขอเลือกไปทางฝั่งโบโดกิมนะครับ ส่วนใครที่อยากได้ที่เด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอส ที หนึ่งหนึ่ง นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นๆที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับ โอเคครับมาคาดการณ์วิเคราะห์ทั้งสี่คู่นะครับเรามาดูคู่แรกนะครับอาร์เซนอลนะครับพบกับแอตเลติกบิลเบานะครับคู่นี้นะครับขอเลือกเชียร์ไปทางฝั่งแอตเลติกบิลเบานะครับลองหนึ่งลูกนะครับคาดว่าจะจบสกอร์ด้วยสองประตูต่อหนึ่งนะครับ ต่อไปคู่ที่สองนะครับมันโม่นะครับพบกับมอนบี้นะครับคู่นี้นะครับขอเลือกเชียร์ไปทางฝั่งมันมัดโม่นะครับ ต่อครึ่งลูกนะครับคาดว่าจะจบสกอร์ด้วยหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ และคู่ที่สามนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพบกับฟิออเรนติน่านะครับคู่นี้นะครับจะเป็นคู่ วี พี นะครับสามารถติดตามข้อมูลหรือทัศนะได้ที่บ้านเขียวนะครับ และจะเป็นคู่ที่ให้ทายกิจกรรมนะครับใครที่สนใจอยากร่วมกิจกรรมนะครับสามารถทักบ้านเขียวนะครับเพียงแอดไลน์ แอท เอส ที หนึ่งหนึ่ง เท่านั้นนะครับต่อไปคู่ที่สี่นะครับคอตก้านะครับพบกับคูพีเอสนะครับคู่นี้นะครับขอเลือกเชียร์ทางฝั่งคอตก้านะครับลองปอปอนะครับคาดว่าจะจบสกอร์ด้วย สามประตูต่อสองนะครับ และคู่สุดท้ายนะครับคู่ที่ห้านะครับโบโดกิมนะครับพบกับทอมโซนะครับคู่นี้นะครับขอเลือกเชียร์ไปทางฝั่งโบโดกิมนะครับต่อหนึ่งลูกครึ่งนะครับคาดว่าจะจบสกอร์ด้วยสามประตูต่อหนึ่งนะครับ และตัวเน้นที่ผมคัดมาในวันนี้นะครับจะให้เป็นคู่แอตเลติกบิลเบานะครับลองหนึ่งลูกนะครับ และสำหรับใครนะครับที่อยากได้ที่เด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอส ที หนึ่งหนึ่ง นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ